สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาว Amporn Sulaiman เลขที่ 23 อยู่ชั้น ปวส 2/7 สาขาโลจิสติกส์ค่ะ วันนี้จะนำเสนอรายวิชาสินค้าคงคลัง สินค้าคงคลังคืออะไร สินค้าคงคลังคือปริมาณสินค้าที่ธุรกิจมีสำรองไว้เพื่อการใช้งาน บริหาร การผลิต เพื่อจำหน่ายในอนาคต เช่น วัตถุดิบและผลิตภัณฑ์ค่ะ มาดูประเภทของสินค้าคงคลังกันนะคะ 1. วัตถุดิบ เป็นสิ่งที่กิจการซื้อมาเพื่อป้อนเข้าสู่การผลิต 2. ชิ้นส่วน เป็นส่วนที่กิจการซื้อมาเพื่อนำไปผลิตต่อเป็นสินค้าสำเร็จรูป 3. วัสดุสิ้นเปลือง เป็นวัสดุที่กิจการใช้ในการผลิต ที่ได้เป็นส่วนสำคัญของสินค้า 4. สินค้าระหว่างการผลิต วัสดุชิ้นส่วนที่อยู่ขั้นตอนการผลิต 5. สินค้าสำเร็จรูป เป็นสินค้าที่ผลิตเสร็จแล้วพร้อมจำหน่ายให้แก่ลูกค้าค่ะ มาดูข้อดีของสินค้าคงคลังกันนะคะ 1. ตอบสนองความต้องการของลูกค้าที่ประมาณไว้ในแต่ละช่วงเวลาทั้งในและนอกฤดู โดยธุรกิจจะต้องเก็บสินค้าคงคลังไว้ในคลังสินค้า 2. รักษาการผลิตให้มีอัตราคงที่สม่ำเสมอ เพื่อการเดินเครื่องจักรสม่ำเสมอ โดยจะเก็บสินค้าที่ขายไม่หมดในช่วงขายไม่ดี 3. ทำให้ธุรกิจได้ส่วนลดประมาณ จากการซื้อจำนวนมากต่อครั้ง ป้องกันการเปลี่ยนแปลงราคา และผลกระทบต่อจากเงินเฟ้อ เมื่อสินค้าในท้องตลาดมีราคาสูงขึ้น 4. ป้องกันของขาดมือด้วยสินค้าเผื่อขาด 5. ทำให้กระบวนการผลิตสามารถดำเนินต่อเนื่องอย่างราบรื่น มาดูข้อเสียของสินค้าคงคลังกันนะคะ 1. ปัญหาหลักของระบบเป็นระยะ คือมันไม่ได้ให้ข้อมูลแบบเรียลไทม์สำหรับผู้จัดการ 2. มันไม่ได้ให้ข้อมูลใดๆ เกี่ยวกับต้นทุนของสินค้าที่ขายหรือยอดคงเหลือสุดท้ายของสต็อก 3. ใช้เวลาในการนับจำนวนมาก และสามารถสร้างตัวเลขที่ล้าสมัย 4. โดยทั่วไประบบเป็นแบบแนบนวลและมีแนวโน้มที่จะเกิดข้อผิดพลาดขึ้นได้ 5. สินค้าส่วนเกินและสินค้าที่ขาดหายไป ถูกซ่อนอยู่ในต้นทุนของสินค้าที่ขายไม่มีบันทึกทางบัญชี ดิฉันยกตัวอย่างเป็นบริษัทของ Starbucks นะคะ ประวัติความเป็นมาเดิมทีเป็นร้านกาแฟในซีแอตเทิลในรัฐวอชิงตัน โดยกอร์ดอนโบเกอร์ เจอร์รี่ บอลด์วิน เซฟ ซีเกิล ก่อตั้งในฐานะร้านขายเมล็ดกาแฟคั่ว ต่อมาชูลท์ได้เข้ามาร่วมงานโดยดูแลด้านการตลาดและค้าปลีก เขาเป็นผู้แนะนำให้สตาร์บัคเปิดเป็นบาร์กาแฟ แต่ไม่มีใครเชื่อในวิสัยทัศน์ของเขา ต่อมาชูลท์ได้ลาออกจากบริษัทไป เปิดบาร์กาแฟ ชื่อ International นั่นเอง ต่อมาสตาร์บัคได้เกิดปัญหายุ่งยากจากการที่ไม่สามารถควบคุมคุณภาพสินค้าได้ ชูลท์จึงทำการซื้อกิจการด้านการค้าปลีกไว้พร้อมเปลี่ยนชื่อเป็น Starbucks Corporation มาดูกรณีศึกษาของ Starbucks กันนะคะ 1. เพื่อสุขภาพและชีวิตที่ดีคือส่วนสำคัญของวิถีชีวิต 2. บริบทใหม่ไม่จำกัดแค่สาขา 3. Transform เข้าสู่ยุคดิจิทัล เพื่อผสานเทคโนโลยีดิจิทัล Starbucks เก็บสินค้าคงคลังประเภทอะไร บริษัทเมลโลโลจิสติกส์จับมือเป็นพันธมิตรกับ Starbucks ในประเทศไทย เมลโลโลจิสติกส์ให้บริการด้านการจัดการคลังสินค้า สินค้าคงคลัง และขนส่งสินค้าแช่เย็น แช่แข็ง สินค้าที่ต้องเก็บในอุณหภูมิต่ำ และอุณหภูมิปกติ จากคลังสินค้าแห่งใหม่ขนาด 7,635 ตารางเมตร นี่คือผังค่า min max จำนวนสินค้าเผื่อขาดของ 20% นะคะ วันนี้ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ